สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม หนีจาก การฝึกทหารอันแสนดุเดือด
Oh no!
แย่เลยสิครับน้องๆ
เพราะว่าที่นี่มีสงครามโลกซอมบี้
สงครามในโลกซอมบี้ โห ฟังดูแล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่อลังการบานเพอเวอร์มากเลยครับทุกคนแต่ว่า มาดูกันว่าทำไมอ่ะ ถึงต้องหนีกันจากค่ายทหารแห่งนี้มันโหดมากเหรอพี่หมิง
ไปเอายังมายกมือไหว้อยู่เหรอ
เอ้ามันตื่นเต้นขอโทษทีแต่ว่าอุ๊ยทุกคนมาดูนี่เลยครับ
น้ำลายแชมเปี้ยน
ด่านทหาร ดูสิหูยเข้ามาก็ต้องกระโดดบนแท่นเหล็กผ่านน้ำกรดอุ้ย
ไม่ใช่น้ำลายแชมเปี้ยน
เอ้ยน้ำลายซอมบี้ทุกคนขอโทษทีอุ้ยมันอันตรายอยู่นะเนี่ยดูสิเอ้ย
บอกแล้วว่ามันโหดอ่ะ
อุ้ยโหดจริงโหดจริงทุกคน ได้ดูหมิงหมิงใส่ชุดทหารแล้วเท่ไม่เบาเลยนะครับทุกคน โอ้โหนี่กระโดดรอบที่4แล้วครับยังไม่ผ่านเลย โอ้โหสงสัยจะห่างไปนานครับ อุ้ยแล้วดูกับดักนี้มันเป็นกับดักอะไรพี่หมิงดูก่อนดูรอบๆก่อนดิ
กับดัก
อุ้ยนี่มัน กระโดดข้ามไม้ แล้วทีเนี้ยด้านข้างก็จะเป็นลวดหนามนะครับทุกคนห้ามไม่เกี่ยวเด็ดขาดเลยไม่งั้นตุยเย็นที แย่แล้วครับตอนนี้ เราจะทำยังไงดีพี่หมิงถึงจะหนีออกจากด่านแห่งนี้ได้อะ เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยครับทุกคนเฮ้ยนี่เป็นด่านกับระเบิดเขาบอกว่าขึ้นขึ้นขึ้น
ระเบิด อันนี้อะไร
อุ้ย เพื่อนเราบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบน ถึงจะสามารถหนีออกจากที่นี่ได้แต่เขาไปไหนไม่ได้พี่หมิง
เขาเป็นผู้อันนี้
เขาเป็นผู้ดูแลทางออกที่จะหนีออกไปสิพี่หมิง ปาว่า
พูดดังได้นะ พูดดังได้
อะไรนะ
พูดดังได้
พูดดังได้ แย่แล้วครับน้องๆดูสิแต่ละด่านอุ้ยมันยากน่าดูเลย
อันนี้เป็นหน้าผา
อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้คือด่านหน้าผาครับทุกคนต้องไต่อย่างกับราวเดียวเลยอ่ะดูดิโอ้โหอย่าลืมไปเหยียบนะพี่หมิงใช่
อะไรอ่ะ
แล้วคนนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะอย่าไปขี่เขาสิ
เหี่ยว
อ่านไม่ออก เขาบอกว่า ขับเรือ อะไรอ่ะขับเรืออย่างมีสไตล์หรือว่าว่ายน้ำไป เฮ้ยพี่หมิงป้าว่าขับเรือไปดีกว่า
ขับเรือจ้า
ไป
อันนี้ใครเท
ไม่ซื้อเราสายฟรี
อันนี้หรือเปล่าอันนี้
อันไหนอ่ะ
น่าจะอันนี้
โอเคไป เอามันไม่ได้พี่หมิงสรุปว่า
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
ทั้งสองเรือเนี่ยเราต้องซื้ออะทุกคนแต่ว่าไม่มีตังค์อะว่ายดีกว่าเนาะไปพี่หมิงยอมลำบาก
เออเออ
โอ้ยหน้าถลายไปกับดินหมดแล้วขึ้นมาข้างบนหน่อย
เฮ้
ชูคอขึ้นมาได้ไหมอะ เออได้อยู่ได้อยู่หายใจหายใจ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย เหนื่อยหรือยังเหนื่อยยังหายใจหน่อยหายใจหน่อยขึ้นมาหายใจหน่อย หายใจหน่อย ไปต่อไปต่อ โอ้ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ เรากำลังมุ่งหน้าอุ้ยพี่หมิง เหมือนมันมีคอปเตอร์อยู่ด้านบนเลยอะ
ใช่
หรือว่าเขาจะแอบส่องเรา
เอ้ยแอบก่อนแป๊บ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 
อุ้ย ลงไปลงไปเขาเห็นหัวเด็ดขาดไม่งั้นน่ะโดนยิงตุเย่แน่นอนเลย
เขา
ถึงแล้ว
อาจจะมารับเราก็ได้นะ
จริงเหรอ
ไม่เขาน่าจะพาเราไปที่สงครามโลก
อุ้ยสงครามโลก
เออ
เอ้ยมันไม่ได้ดิเมื่อกี้อุ้ยเริ่มใหม่เลยอ่ะ
อ๋อ อืม
โอ้ยนึกว่าจะกลับไปอีกห้ามโดนไม้ห้ามโดนไม้
อ๋อ
แล้วจะขึ้นยังไงอะห้ามโดนไม้อ่ะ ห้ามโดนไม้อ่ะเอ้ยหมิงหมิงห้ามโดนไม้
มันไหล มันไหล
อุ้ยมันไหลแสดงว่าด่านตรงเนี้ยมันต้องลื่นแน่นอนเลยทุกคน
อย่ามาโทษอย่ามาโทษ อย่ามาโทษนะ
มันไหลไปเองหมิงหมิงบอก ขึ้นไปดูดิมันไหลไหม ไหนอ่ะ
ตอนนั้นมันไหล
ไหนมันไหลตรงไหนอะ เอ้ยมันไม่ใช่หรอกหมิงหมิงอ่ะหมิงหมิงอ่ะโดนแล้วอ่ะขี้ตู่อะดิ ขี้ตู่ก็คือโบยอ่ะที่แท้ตัวเองอ่ะกดมันไหลไปอ่ะ
น่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะปะงั้นเดี๋ยวเรา
ยางรถยนต์
ต้องไปเรื่อยๆก่อนทุกคนอุ๊ยตรงนี้มันเป็นด่าน กระโดด
เรามีโอกาสที่ต้อง
ไปที่อะไรอ่ะยางรถยนต์
ตกได้นะ
เรามีโอกาสตกได้พี่หมิงบอกใช่เรามีโอกาสตกได้ เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวอุ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่ทุกคน
คือแบบถ้ามันมีแค่ถาม
ตรงช่องใช่ไหมตรงช่องนิดเดียวอ่ะถ้าเรา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินว่าเชี่ย
เฮ้ยมันผ่านมาได้ไงวะ อุ้ยมันผ่านมาได้ไงเนี่ย อุ้ยงงเลยอ่ะทุกคน โอ้
ระเบิดระเบิดระเบิด
ยพี่หมิงอย่าพึ่งดิ
ระเบิด
ทำไมไม่ไปเหยียบก่อนนะเหยียบก่อนดิดูเย่เริ่มใหม่เลยนะ
ปาระเบิด
เฮ้ยมันคือด่านนี้ มันคือกับดักระเบิด หรือว่านี่จะเป็น ระเบิดใหม่ เฮ้ย ไม่หรือเก่าเราต้องส่งไปตรวจสอบก่อนไหมพี่หมิง
เอ้ยเหยียบไม่ได้ปามันจุดเลย
ห้ามเด็ดขาดนะอันนี้คือเขาฝังไว้แบบ
เนียนเนียน
เนียนมาก
แบบถ้าสมมติเราไปโดนใสใสอันนี้คือ
ใช่คือเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยจริง
แต่ลุงมอนเห็น
คือถ้า แต่เขาบอกว่านี่เป็นระเบิดเก่านะแต่ว่ามันไม่มีอะไรปกไว้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่หรือว่ามันจะเป็นระเบิดใหม่
ปะ
เฮ้ย
ตรงไหน
สะพานสองฝั่งนี้ป้าว่า เขาต้องให้เราเลือกแน่นอนเลย ถ้าเลือกไม่ถูกต้องตุยไหมพี่หมิง
ดูว่าตัวเนี้ย
เอาข้างไหนซ้ายนะ
นี่
เฮ้ยไปได้เอ้ยเลือกถูกเลือกถูก แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งข้ามไม่ได้แน่นอนทุกคน อันนี้เป็นเสื้อเกราะแน่เลยอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันต้องซื้อ
เอ้ยเราสายฟรีซื้อไม่ได้ไม่ได้ต้องเติมเงิน
เพื่อนลูกบอกว่าต้องเล่น เกมที่มี Robux
ใช่ไหมเราถึงจะได้ Robux ฟรีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแค่อย่าไปโหลดตัว Robux อยู่ในเกม
อ๋อโอเคโอเค
Robux ที่มันมีหน้าโหลดใช่ไหมถ้าไปโหลดมันจะ หรอมันจะดูดเงินเราไป
เอ้ยมันจะเสียตังค์นะทุกคน
ใช่แล้วมันก็จะดูดเงิน
เฮ้ยแล้วใครเนี่ยอย่าบอกนะว่าคนนี้ก็หนีทหารเหมือนกัน
ป้า แล้วทีนี้มันก็จะดูดเงินเราไป
โอ้จริงๆด้วยเฮ้ย
หมดเลย
น่ากลัวอยู่ทุกคนไปอันนี้เราอยู่ด่านไหนนะอุ้ย
เสื้อทหาร
ปีนเชือก น้องๆ เชือก3อันเนี้ยเราต้องเลือกแหละ
ตัวนี้สิ
เอ้ยพี่หมิงเลือกตรงกลาง เฮ้ยไปได้ไปได้ฝั่งนี้ พี่หมิงเลือกอันแรกเหรอ เลือกอันนี้ เอ้ยไปได้เฮ้ย เฮ้ยแล้วอันเนี้ย
มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว
อันนี้ต้องเป็นอันนี้แน่เลย เอ้ย พี่หมิงเลือกถูกทั้ง3อันเลยครับทุกคน แสดงว่าอันไหนที่เลือกไม่ถูกเชือกต้องขาดแน่นอนเลย
อะไร ห่างกันขนาดนี้ได้ไหมล่ะ
ได้เฮ้ยอันนี้เป็นด่าน อะไรอ่ะบันไดไม่เท่ากันเฮ้ย เด่นไงทุกคนเพื่อนเขาคุยอะไรอ่ะเอ้ยคุยอะไรอ่ะเอาคุยอะไรคุยแล้วไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ส่งอะไรน่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า
เฮ้ยเขารอเหรออุ้ยภาษาญี่ปุ่น
ภาษาจีน
เฮ้ยหรือว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นทุกคน
มาเล่นให้ไงอะ
อุ้ยเขามาเล่นได้ไงเนี่ยกับเราเนี่ยเขาต้องเป็นทหารญี่ปุ่นแน่เลยพี่หมิง
ไม่ใช่เราอยู่เกาะทหารญี่ปุ่นบ่
ใช่ไหม แย่แล้วน้องๆเฮ้ยระวังระวังเอ้ย
เอ้ย
ตอนนี้เราผ่านมาด่านนี้แล้วครับทุกคนข้างล่างต้องเป็นน้ำแน่นอนเลย
น้ำลายซอมบี้
แล้วมันมีไม้อะไรก็ไม่รู้อะหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยอะทุกคน
มายัง อันนี้มันยากนะ
อุ้ยอันนี้มันยากนะครับทุกคน
เราต้อง
ค่อยๆไป
แบบนี้
นั่นไงถ้าโดนปุ๊บตุเย่ปั๊บเลยครับน้องๆไม่บอก
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มใหม่อ่ะน้องๆแสดงว่าเมื่อกี้พี่หมิงลืมเหยียบ โอ้ย เฮ้ยพี่หมิงลืมเหยียบของน้องเฮ้ยแย่แล้วอันนี้อีกรอบนึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยง่ายแท้ โอ้ ทำไมรอบนี้ง่ายแท้
ที่ทำแบบนี้
โอ้โหหมิงผ่านง่ายเลยครับน้องๆรอบนี้ ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ เราก็กำลังกระโดดอยู่บนเต็นท์ และนี่คือรถเก่า ไปแล้วครับทุกคนแล้วด่านนี้ต้องมาเจออะไรพี่หมิง
ต้อง
นี่ครับ ด่านไม้ ด่านสะพานไม้จ่ายตังค์ไม่หมด
ว่าล่ะ
จ่ายตังค์ไม่หมดไงเขาทำแค่ทีละครึ่งไงอีกอันหนึ่งอะเห็นไหมนะ ตึง แล้วเราก็มาสู่ด่านยางล้อรถอีกแล้วทุกคน
แบบยากเลยทีเนี้ย
แต่ว่าแบบนี้จะกระโดดยังไงเนี่ย เก่งมากเลยได้กระโดดได้เนี่ย โอ้โหอันนี้ล้อใหญ่อยู่นะทุกคน ใกล้ผ่านแล้วพี่หมิงอุ้ยเฮลิคอปเตอร์อยู่อีกไม่ไกล
ด่านนี้มีแต่กระโดดแล้วก็เดินแล้วก็
เอ้ย เขาบอกว่า
ปีนแล้วก็
ไปที่เฮลิคอปเตอร์
นี่ไง
อุ้ยนี่ไงนี่มันคือเชือกที่รอรับเราพี่หมิง
ปริก ปริก
เอ้ยยังไม่ผ่าน ไปที่เฮลิคอปเตอร์โอ้กระโดดเหยียบหัวเลยเหรอ
ปริก
อุ้ยได้แล้วอุ้ยทุกคนได้แล้ว อุ้ยตอนนี้เรากำลังปีนไปที่เฮลิคอปเตอร์ข้างบนโอ้ยโอ้โห ไปพี่หมิงไป
เดี๋ยวปึ๊บ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ว่าปาดูดิ
แล้วเราจะกระโดดไปยังไงอ่ะ
อันนี้ มาปริ้ว
โอ้โห
การฝึกซ้อม
นี่คือการฝึกซ้อมแบบชั้นเยี่ยมเลยครับทุกคน
ด่านนี้มีทั้งปีนมีทั้งเดิน
นั่นไงนั่นไงตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้ว
แล้วก็ แค่นี้
ลำที่สอง
แล้วก็กระโดดมี3อย่าง
ใช่ไหมกระโดดไหม
ปุ๊บ
ปิ้วโอ้โหนิดเดียวเส้นใยแดงฝาแปด
ฮะ
อ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อกระโดดอุ้ยอันนี้เล็กอ่ะอันนี้เล็กอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไต่ได้อะน้องๆมันไต่ได้ทุกคน
เฮ้ย
พี่บีใจเย็น ด่านข้างหน้ารอเราอยู่
ไม่รอ
นี่แหละตอนนี้มีหมิงใกล้จะผ่านด่านแล้วแหละ ดูสิอุ้ย ด่านรถถัง กับรถด้วยทำไมมันวิ่งสลับกันแบบนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย ได้หรือยังเนี่ยอันนี้คืออะไรชุดเกราะ
บ๊ายบายโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้มันต้องซื้ออุ้ย
โอ๊ย มีที่รอรับเรา
อ๋อที่รอรับเรา
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเว้ย
ฝั่งไหนอะขึ้นฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ไปงั้นเราจะเลือกฝั่งขวาแล้วกันครับทุกคนมันดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ทหาร ขึ้นมาสู่ตึกด้านบน แล้วเราจะเจอกับอะไรอีกอะพี่หมิงลงมารับเราแล้ว
ยังไง โอ๊ย
เอ้ยทำไมกระโดดไปตรงนั้นน่ะ
ถ้าการเอาตัวนี้ก็ได้เฮ้ย
ตอนนี้เรามาเลือกฝั่งซ้ายนะครับทุกคน แล้วลิฟต์อยู่ไหนอะ โอ้มันมี3ชั้น ใช่แล้วตัวนี้ก็ขึ้นไปด้านบน
เร็วมาก
เร็วมาก เฮ้ยนี่แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งลงมา แล้วมันจะมีลิฟต์อีกตัวหนึ่งลงมารับนะครับน้องๆนี่ลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นไปนะครับทุกคน ดึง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 อุ้ยมันยังมีด่านที่สลับกันอยู่เลยพี่หมิงระวังมันจะดันให้เราตกลงมาด้านล่างนะ ระวังระวังไป ไปอุ้ย
ปาก็รู้อยู่
ไป ไป นี่ไงอุ้ย้ด่านมัน
โอ รู้ว่าตอนนี้มันง่าย
ยากขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนง่ายเหรอทำไมป้าดูมันยากทุกด่านเลยวะ3 2 1ไป
เฮ้ย
ว้า
ปา
วอย่างสูง
ห้ามพูดวะ
โอเคขอโทษค่ะไป เอาไม่ต้องกลับไปเราลงมาแล้ว
อะไร
เอาเมื่อกี้เราไม่ได้เหยียบเหรอพี่หมิง
ไม่ได้เหยียบ
แย่แล้วโอ้
ไม่เป็นไร อันนี้มันรวดเร็วอะ
เร็วไหม
เร็วไหมจะเดิน ลงมารับแล้ว
ช้าตรงต้องรอนี่แหละเนาะ
เอ้ย ติด
อย่านะพี่หมิงยาวเลยนะ
ช่วย
เหยียบ เหยียบหน่อย
นี่ไง
โอเค ไป เอา เราเดินด้านข้างไม่ได้เหรอ
เชื่อว่าน่าจะเดินนี่
เออเดินด้านข้าง
ว่าไม่ใช่
ไม่ได้อีก ไม่ได้ไม่ได้ต้องกระโดดข้ามตัวนี้อย่างเดียวนี่ตอนมันลงไปหมิงก็กระโดดข้ามไปเลยไม่ต้องไปกระโดดเหยียบ กระโดดข้ามไปเลย ตอนมันลงอ่ะ ไป
ให้ปารู้
ดูสิป้าก็เดาว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยไปเลย ไปเลย
เอาพอแค่นี้ก่อนได้ไหม
โอเคครับน้องๆในที่สุดเราก็ยังไม่เห็น หน้าค่ายเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงว่าเราเหนียวไปได้ไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด
กดติดตามช่อง AMM Game ด้วยนะคะ
ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย
บ๊ายบายดิเค